ความจริงอ่ะพักอยู่ที่นี่ก็ได้นะคะ แม่ให้คนจัดห้องให้แป๊บเดียวก็เสร็จแล้วล่ะ
ไม่เป็นไรหรอกครับพอดีพวกเราเนี่ยอยากจะไปพักกับคุณพ่อด้วยนะครับ
ตามใจลุงช้างเถอะในแม่ ให้เขาค้างที่นี่เขาอาจจะอึดอัดจนหายใจไม่ออกก็ได้
คือเราไม่ได้เจอคุณพ่อนานแล้วครับก็เลยอยากจะแวะไปเยี่ยมท่านครับ
ว้าววันนี้มดตะนอยอดฟังนิทานลุงช้างเลยค่ะ
ไว้ฟังนิทานอาไขหวานเล่าก็ได้
มดตะนอยคะเดี๋ยวพรุ่งนี้เนี่ยลุงช้างจะมาเล่าให้ฟังนะวันนี้หนูก็ฟังอาไข่หวานเล่าไปก่อนนะคะถึงจะไม่สนุกเท่าลุงช้างเล่าก็เถอะนะ
ลุงช้าง
ผมลาแล้วครับคุณแม่
จ้ะจ้ะสวัสดีนะทุกคน
นี่ครับ
บ๊ายบาย
อย่าซนนะคะ
บ๊ายบายค่ะลุงช้างลุงเสืออากวาง
บ๊ายบาย
จุ๊บซะด้วยนะลูกนะส่งจูบด้วยเหรอคะ